สวัสดีครับพ่อแม่พี่น้องเกษตรกรชาวไร่อ้อยวันนี้พบบ่าวลำปางตามข่าวมาให้กันอีกแล้วนะครับสำหรับวันนี้ก็จะเป็นข่าวเกี่ยวกับพี่น้องเกษตรกรโดยตรงนั่นเองครับเพราะว่าจะเป็นวันของการเปิดหีบอ้อยของแต่ละโรงงานนั่นเองครับว่าจะมีโรงงานไหนบ้างที่ทำการเปิดวันไหนอะไรรับอ้อยอย่างไรเดี๋ยวเราก็มาฟังกันนะครับส่วนเรื่องเงินเกี่ยวกับราคาอ้อยเบื้องต้นนั้น วันนี้ก็น่าจะมีการประชุมกันและก็น่าคาดว่าน่าจะรู้ว่าราคาอ้อยเบื้องต้นของปีนี้จะราคาเท่าไหร่และก็สำหรับเงินตามของปีนี้ก็คือน่าจะว่าออกมาว่าจะได้อย่างไรหรืออย่างไรก็น่าจะคงมีความคืบหน้านั่นเองครับวันนี้ก็คือปี 2566/67 จะมีโรงงานน้ำตาล ที่เกษตรสมบูรณ์ทดลองเครื่องจักรเปิดหีบใหม่1แห่งมีโรงงานน้ำตาลนิวกวางซุนหลีหยุดประกอบกิจการเนื่องจากย้ายโรงงานไป1แห่งรวมโรงน้ำตาลที่จะเปิดหีบอ้อยทั้ง57แห่งและมีโรงงานเอทานอล1แห่งใช้อ้อยเป็นวัตถุดิบนั่นเองครับ สำหรับกำลังการหีบอ้อยของโรงงานน้ำตาลที่ขนาดเล็กสุดก็ประมาณ 3,500 ตันต่อวันและโรงงานน้ำตาลขนาดใหญ่สุดก็ประมาณ 55,000 ตันต่อวัน รวมกำลังหีบอ้อยของทุกโรงงานคือ 57+1 หีบอ้อยได้สูงสุดประมาณ 1.3 ถึง 1.5 ล้านตันต่อวันปี 2565/66 ปีที่ผ่านมาอ้อยรวมกันทั้งประเทศอยู่ที่ 93.88 ล้านตันสำหรับปี 66 ถึง 67 ก็คือปีนี้คาดการอ้อยไว้ที่ 75 ถึง 82 ล้านตันเมื่อนำมาคำนวณกำลังหีบและวันหีบอ้อยก็จะใช้ระยะเวลาประมาณ 65-90 วันไม่นับวันหยุดบำรุงรักษาล้างเครื่องและก็วันที่เครื่องจักรเสียนั่นเองครับเราก็มาดูหมายเหตุกันว่าวันเปิดหีบอ้อยของโรงงานน้ำตาลแต่ละแห่งสอบถามได้จากโรงงานที่ส่งอ้อยโดยตรงนะครับเนื่องจากหลายแห่งอาจจะมีการเปลี่ยนแปลงไม่ตรงตามนี้ก็อาจเป็นไปได้นั่นเองครับ 2 ก็คือโรงงานเอทานอลแม่สอดพลังงานสะอาดจะไม่ถูกนับรวมเนื่องจากพื้นที่ปลูกอ้อยอยู่ห่างไกลจากแหล่งอ้อยผลิตน้ำตาลนั่นเองครับสำหรับตารางของแต่ละโรงงานที่จะมีการเปิดนั้นก็จะมีเปิดวันไหนโรงงานอะไรก็ให้พี่น้องดูตามตารางนี้เลยนะครับผมก็จะเอามาลงไว้ให้รับชมพร้อมกันเลยนะครับว่าท่านอยู่ในเขตไหนโรงงานไหนและก็จะส่งเข้าโรงงานอะไรนั่นเองครับขอบคุณมากครับที่เข้ามารับชมและก็รับฟัง